เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่จิจะมาอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของการออกกำลังกายว่า สมมุติว่าการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะต้องออกเอ่อแบบไหนบ้าง ควรจะเป็น weight training ด้วย หรือว่าควรจะเป็นพวก cardio ด้วยนะคะแม่จิได้เคยอธิบายไปแล้วว่าการออกกำลังกาย cardio เนี่ยก็คือการออกกำลังกายทุกๆ รูปแบบอะไรก็ตามที่ทำให้หัวใจของเราเต้นเร็วกว่าปกติ อันนั้นเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่ม cardio ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนลู่วิ่ง หรือการปั่นจักรยาน การเอ่อเขาเรียกการ move เคลื่อนไหวเร็วๆ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แต่ว่าหัวใจของเราเนี่ยจะเต้นเร็วมากกว่าปกติ อันนี้คือเรียกว่าการออกกำลังกายแบบ cardio ข้อดีของการออกกำลังกายแบบ cardio คืออะไร ก็คือหนึ่งมันจะสร้างกล้ามเนื้อบวกกับการเผาผลาญไขมันของเราในร่างกายด้วยนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่า หนึ่งวันเรามีร่างกายปกติที่เผาผลาญวันละ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ ถ้าเกิดว่าเราออกในกลุ่มพวก cardio ด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเกิดการเผาผลาญในอัตราที่มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ ก็แล้วแต่ว่าความนานของแต่ละคนว่าจะทำได้นานแค่ไหนนะคะ แต่ที่สำคัญคือสมมุติว่าเรามีเวลาออกกำลังกายประมาณ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีเนี่ย เราจะต้องออกกำลังกายประกอบด้วยอะไรบ้าง สมมุติว่าคนที่ต้องออกกำลังกายที่บ้านนะคะ หนึ่งก็คือคุณจะต้องออกกำลังกายแบบ cardio ซึ่งแม่จีก็ได้สอนไปแล้วนะ cardio คืออะไร อะไรก็ตามที่เราจะต้องเคลื่อนไหวเร็วๆ เคลื่อนไหวเร็วๆนั่นแหละ อันนั้นคุณจะต้องทำ สมมุติว่าเราทำไปแล้ว หนึ่ง นาที ต่อมาอีก หนึ่ง นาทีเรามาทำ weight training เราอาจจะทำพวก squat squat นะคะ เอ่อ ประมาณสักอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสักหนึ่งนาที พอหนึ่งนาทีเสร็จเราก็มาออกแบบเคลื่อนไหวพวกเร็วๆอะไรก็ได้ จะ jumping jack หรือกระโดดอะไรก็ได้ ทำให้หัวใจเราเต้นแบบ boost เครื่องขึ้นมาอีก พอเราทำไปแล้วหนึ่งนาทีเนี่ย เราก็มาออก เอ่อ เขาเรียกว่า upper body upper body ก็คือ อ่า อาจจะเป็นพวก เอ่อ dumbbell อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเราทำไปแล้วหนึ่งนาทีปุ๊บ เราก็มาเคลื่อนไหวเร็วอีกหนึ่งนาที เสร็จแล้วเราก็ไปทำ เอ่อ core muscle อันนี้เขาเรียกว่าเป็น เป็น circuit นะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบวน loop ไป สมมตินะคะว่าเราเราอยากจะเซตเวลาสักประมาณ ห้า นาที หนึ่ง นาทีแรกเราจะต้องทำ cardio ก่อน อะไรก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าพื้นฐานหลักๆเลยก็คือการทำท่านี้ค่ะเขาเรียกว่า jumping jack แต่ทำยังไง คุณจะต้องทำเร็วขึ้น พอเร็วขึ้น หนึ่ง นาที อ่ะ ทีนี้คุณมาทำ squat ทำ squat สักหนึ่งนาที เสร็จแล้วคุณก็มา เอ่อ กระโดด jumping jack ต่อนะคะ กระโดดตบนะคะ เหมือนที่เราเรียกว่ากระโดดตบ แล้วต่อมาอีกหนึ่งนาทีหลังจากนั้น เราก็จะมาทำเขาเรียกว่า เอ่อ บริหาร upper body อะไรก็ได้ที่เป็น weight training เสร็จแล้วก็ไปที่ jumping jack ต่อนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็จะไปทำบริหาร เอ่อ sit up อันนี้เขาเรียกมันอยู่ใน loop ทีนี้คุณจะได้เห็นไหมคะว่า คุณจะได้ทั้งการทำ cardio คุณจะได้ทั้งบริหารต้นขา คุณจะได้ทั้ง เอ่อ หน้าท้อง แล้วก็บริหารช่วง upper body อันนี้เขาเรียกว่าเราทำเวลาน้อยแต่เราได้ทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะ ทั้งการเผาผลาญ การ build แล้วก็การ burn ค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวแม่จีจะสอนการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องให้ดู ว่ายังไงเนี่ยเราจะใช้เวลาให้น้อยที่สุด ให้มันคุ้มค่าให้มันได้ทั้ง burn และ build ด้วยนะคะ อันนี้คือหลักการค่ะ ซึ่งแม่จีก็ได้ทำคลิปไว้เยอะมากเลยนะคะ ลองเข้าไปดูแล้วคุณก็ ลองเซตเวลาดูว่าเอ๊ะวันนี้ฉันจะทำท่านี้บวกกับท่านี้บวกกับท่านี้แต่ที่สำคัญคือในหนึ่งการออกกำลังกายหนึ่งครั้งควรจะต้องมีต้นขาลำตัวแล้วก็ upper body แล้วก็ cardio ลองจัดเวลาเอาดูนะคะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คุณออกกำลังกายและได้ผลค่ะ